และสงกรานต์ที่เด่นชัยนะคะก็ยิ่งใหญ่ปีนี้จัดกันหลายพื้นที่นะ ขณะนี้นะคะท่านสามท่านได้รายงานตัวค่ะ
นายพดุงเกียรติเอื้อรพีกุล ประธานคณะกรรมการประสานงานศูนย์อปพรจังหวัดแพร่นำสมาชิกอปพรจังหวัดแพร่จำนวน สี่ร้อย นาย เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันอปพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ในขณะนี้เราจังหวัดแพร่นายพดุงเกียรติเอื้อรกุลและรายงานตัวของท่านประธานในพิธีนะคะ
จากศูนย์อปพรกลางได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปี เป็นวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เพื่อเชิดชูเกียรติและคุณงามความดีของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
พี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่าน เนื่องในโอกาสที่วันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดี มายังพี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่าน ผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใดๆ ภายใต้อุดมการณ์เมตตากล้า
จะเป็นการมอบประกาศเกียรติคุณพร้อมเข็มเชิดชูเกียรติสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะ ค่ะและเรียนเชิญนะคะทั้งสองท่านที่รับมอบโล่รางวัลวันนี้นะคะก็ จะบันทึกภาพนะคะ ค่ะหลังจากที่บันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นพลังของแผ่นดินว่าข้าพเจ้าจะจงรักภักดี และรักษาไว้ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยชีวิต การ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และทรัพย์สินของประชาชน และทรัพย์สินของประชาชน ตามวินัย ข้าพเจ้าจะรักษาวินัย และอุดมการณ์ของอปพรและอุดมการณ์ของอปพรและจะรัก ปรองดองสมานฉันท์ ทำงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ หรือสิ่งตอบ
ประธานนะคะ
ผมนายยุทธพงษ์เทียนหลวงศูนย์อปพรอำเภอเมืองแพร่นำอปพรร่วมกิจกรรมจำนวน แปดสิบ นายครับ
คนศูนย์อปพรอำเภอลองกวางร่วมกิจกรรมวันนี้ประมาณ หกสิบ นายครับผม
ครับขอบคุณครับ
ผมนายบังกรชัยวุฒิประธานอปพรของอำเภอสูงเม่น นำอปพรร่วมกิจกรรมในวันอปพรแห่งชาติวันนี้จำนวน ห้าสิบ นายครับ
ครับขอบคุณครับ
มาร่วมงานอปพรสิบห้านายครับ ขยายข้างไม่ได้ครับ น้ำครับเป็นชุดประดาน้ำ ครับของทีมมีอยู่สี่ชุดครับ
มีคนเป็นเยอะไหม
ไทยแพร่ครับแล้วก็เป็นของ อ่าข้างเคียงต่างต่างจังหวัดจะเป็นอุตรดิตถ์แล้วก็
ที่เราไปช่วยประชาชน ในส่วนของเด่นชัยเราก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ที่ประชาชนมีส่วนร่วมคือพวกนี้ครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการฝึกประชาชนเขาเรียกว่า คนที่กำลัง ซี พี อาร์ ต้องอยู่ห่างเพราะว่าจะปล่อยกระแสในส่วนของพวกผมแล้วก็ในส่วนของฝ่ายปฏิบัติการด่านหน้าเขาเรียกว่าสายรัดห้ามเลือดหรือ ที คิว
น้ำหนักได้หกคนครับ
หกคนเลยอ่ะโอ้เยี่ยม หกคนนี้อะไรประมาณ
ช่วยเหลือ หลายๆอย่างนะครับเป็นเสื้อชูชีพก็เป็นของแบบนักกู้ภัยนะครับเป็น
อันนี้ผลงานที่เราช่วยเหลือน้ำท่วมเมื่อปี ช่วย เรื่องประชาชน นะครับเพราะว่าหนึ่ง เราจะมีเสื้อ